ไปตรงนี้เป็นที่ปลูกต้นไม้
อ่าแล้วมีอะไรอีก
ต้นไม้ทำยังไงอะแม่ต้นไม้อะ ต้นไม้ทำ
นิววาดต้นอะไรครับ อันนี้ต้นอะไรลูก
ต้นใบเกียว
ฮะ
ต้นใบเกียว
ต้นปะเกียวต้นปะเกียวหน้าตาเป็นไง
ชิปอันนี้อันนี้เดนมาร์ก
เหมือนทุ่งนาอ๋อปลูกบอนด้วยเหรอ
ใช่
ปลูกเดนมาร์กแล้วก็ปลูกอะไรอีก
ปลูกบอน
ปลูกบอนมีไกเซอร์ด้วยไหม
ไก่ซื้อ
แล้วก็มีต้นอะไรอีก
ไก่ซื้อ กระบองเพชร
กระบองเพชรโอ้ยตรงนี้เป็นมุมปลูกต้นไม้เลยนะครับคุณผู้ชม มีถนนด้วยนะเห็นถนนไหมเห็นบ้านน้องนิวไหมมีกระจกด้วย โอ้มีกระจกด้วยน้องนิวบอก
ตรงนี้
อันนี้เป็นอะไรอีก นี่เป็นอะไรครับ
ไม่รู้
อ้าว
ตรงนี้คือที่ ถ้ำ
มีถ้ำด้วยโอ้ย ประประตูบ้านเนี่ยนะเบลเลอร์เบลล่าอะประตูบ้านอ่ะ
ถ้ำ อันนี้ประตูอันนี้ของหนู
อ๋อแล้วอันนู้นของใครอ่ะ
อันนี้ของน้องนิวอันนี้ของแม่แจ๋ม
อ๋อแล้วก็มีต้นต้นไม้กั้นอยู่ตรงกลาง
อันนี้ว่าของสโนไวท์
อ๋อเป็นบ้านสโนไวท์ด้วย แล้วก็มีอะไรอีก
ไม่รู้ว่ะ
อันนี้มันคืออะไรครับ
อันนี้ไม่รู้อ่ะ คืออะไรเลขแปด
เลขแปด
เห็นไหมหนูว่า
เป็นใช่บ่อตกปลาบ่อเลี้ยงปลาหรือเปล่า
บอลแม่แต่หนูว่าได้แปดไปแล้วนะ
นี่เก่งจัง
บ่อตกปลา
เป็นบ่อตกปลาเหรอ
ใช่แล้ว
พระอาทิตย์อยู่ตรงไหนพระอาทิตย์อ่ะ
ตรงนี้ อุ้ย
พระอาทิตย์
เดี๋ยวมาขัดอีก
หาพระอาทิตย์
ตรงนี้ดีกว่าไอ้ตรงนี้
ทิศตะวันตกทิศตะวันออกทิศตะวันออกใช่ไหม
นี่เนี่ยหนูวงออกอ่ะ
พระอาทิตย์ยิ้มแฉ่งยิ้มแฉ่งป่ะพระอาทิตย์อ่ะ
แต่หนูวาดยิ้ม
แก้มแดงแดง
แต่หนูวาดคนแล้วว่า
แต่งตัวทาแป้งโผล่มาส่งยิ้มให้กันยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ โผล่มาจากท้องฟ้าเขามาในยามเช้า ส่องแสงให้เราอบอุ่นสบายโอ้ยที่ยิ้มแฉ่งอ้าปากกว้างจัง เขาลอยข้ามเราไป
ตาหนูจะวาดคน
ก็หายไปในยามเย็น
หนูว่าจะคนหนูจะวาดคน
พรุ่งนี้เราก็จะเห็นเขาโผล่
แต่หนูวาด แม่จะหยุดหยุดได้แล้ว
อ้าวเหรอพระอาทิตย์ยิ้มแฉ่ง
ไม่
ไม่ยิ้มแล้วเหรอ อันนี้คืออะไรครับ
เช็ดเท้าเช็ดเท้า
ผ้าเช็ดเท้าโอ้โหมีผ้าเช็ดเท้าหน้าประตูด้วยบ้านหลังบ้านหลังนี้
แล้วแล้วหนูจะวาดคน
คนคนกำลังทำอะไรครับ
วาด วาดไม่แจ่ม
แม่แจ่มกำลังทำอะไรลูก
บุกบุตรต้นอุ้ยแม่จะต้องอยู่ตรงนี้ไม่ใช่เหรอว่าตัวต้นไม้อ่ะ
อ๋อแม่ก็เดินมาตักดินไงก็เดินมาตักน้ำใช่เหรอ
อันนี้ปลาไอ้นี้ยายชีพ
ชีพกำลังทำอะไรอ่ะ
ดีที่ถือนี้ด้วยชิปโค้งแล้วก็
อ๋อ
อีกชีพนะ
เหรอ
แล้วก็แม่จ๋าก็อยู่ตรงนี้แม่จ๋าปลูกต้นไม้
แม่กำลังปลูกต้นไม้
เออ ชีพ ชีพ
อ๋อแม่กำลังปลูกต้นไม้แล้วน้องนิวอยู่ไหนอะน้องนิวอะ
น้องนิวก็อยู่ตรงหน้าประตู
น้องนิวกำลังทำอะไรครับ
กำลังเข้าประตูดิ
กำลังเข้าประตูแล้วยายกำลังทำอะไรยายอะ
ยายก็ลังปลูกต้นนี้
อ๋อ
นี่อย่างนิว
น้องนิวนิวกำลังวิ่งซนอยู่เหรอ
นิวก็
โอ้นิวทำไมหล่อจังเลยอะ
น้องนิวกำลังเข้าประตู
โอ้นิวหล่อจัง ทีวาดตัวเองนะวาดหล่อจังเลย
<laughs> นี่เห็นไหมหนูหนูว่าสวยไหม
แหม ไอชีพไม่มีลูกกระตาเลยอะไหนลูกกระตายายอะ ลูกกระตายายหายไปไหนเอ้า
<laughs>
โอ้คนไม่มีลูกกระตา ไอชีพยิ้มอยู่ป่ะ
แก แก
ไอชีพผมสั้นผมยาว
เราไปวาดปลาดีกว่า
ป้าทำอะไรอยู่
ปลาขี้เลย
<laughs> ขี้เหร่
อ่ะปลาตรงนี้เลยตรงถนนเลย
กำลังทำอะไรตรงถนน
กำลังอุ้ย ไม่ใช่ชี้แม่จ๋าน้องนิวอย่างเดียวนี่หว่า
เนาะ
อืม
สามคนพอแล้วพี่หนึ่งอะพี่หนึ่งมาไหม
พี่หนึ่งไม่ได้อยู่ว่ายาย
อ๋อพี่หนึ่งไม่ได้อยู่บ้านยาย
มีสามคนมีแม่แจ่มน้องนิวและยายชีพ
อ๋อมีแค่นี้ใช่ไหม
ใช่
โอเค
วาดรูป ถ่ายคลิปอีกเยอะๆถ่ายคลิป
เสร็จแล้วครับ